บุย ตำซั่วกากหมูค่ะตำซั่วกากหมู แคบหมูกากหมู ผักบุ้งนา สดๆ เข้ากันก็ตำบักหุ่ง มันมาข้ออื่นผักบุ้งหน้ามันมา <laughs> บอกไปซะแบบเต็มปากเต็มคำ ส้มตำซื้อมาจากในซอยค่ะ อันร้านน้องนุ่น แคบหมูก็ซื้อมา ก่อนกินกัน ไปต้มขนมจีน แล้วก็ ปรุงเพิ่มนิดหน่อย จ้ะ แซ่บ <laughs> อันนี้ก็ปู ค่ะ บ่กิน ตอนนี้ เน้นอัน แคบหมูก็ตำบักหุ่ง ก็ตำตัว อู้ ผักบุ้งอันนี้ กินกับส้มตำอร่อยเนาะ ขั้นตอนการล้างเจ๊จะใส่ แช่น้ำผสมน้ำส้มสายชูนิดหน่อยนะคะ ค่ะ ล้างสารพิษ ถ้ามีหนอนพวกหนอนมันก็จะตาย มันก็จะฟูองลงเองเลงขึ้นมาเด้ เวลาเราล้างผักอะค่ะ แช่น้ำส้มสายชู ผสมน้ำแล้วก็นำผักไปแช่ ถ้ามีแมงบ้ง แมงบ้งก็จะฟูอองหลองแองแหลงขึ้นมาเลยค่ะ นะคะ เป่าประทานมันเศร้าเผ็ด น้ำหอม